ครับวันนี้เรามาดูเอฟเฟกต์ตัวหนึ่งชื่อว่า เอฟเฟกต์ Brightness and Contrast นะครับ อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์ที่น่าจะนำไปใช้ได้ สำหรับภาพที่ เราต้องการแสงสว่างหรือว่าต้องการความมืด เราก็สามารถปรับที่ตัว Brightness ตัว Contrast นี่สองอันนี้นะครับ ตัว Brightness ก็เป็น แสงสว่างนะครับ ถ้าเราปรับน้อยลงก็จะมืด ปรับมากขึ้นก็จะสว่างอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ตัวนี้ก็ปรับความคมชัดนะครับ Contrast ครับ อันนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆกับการทำงานของ Photoshop นะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากปรับเราเขาก็มีตัว default ที่เขา ทำไว้นะครับ ก็คือ default นี่ก็คือไม่ต้องปรับ ส่วน ค่าที่เขาทำไว้ ปรับแบบต่างๆ โดยที่ มีชื่อตั้งเอาไว้เขาก็มีให้เลือกนะครับ เราก็สามารถเลือกแบบที่เขา ทำไว้ก็ได้นะครับ มีหลายๆแบบนะครับ อย่างนี้นะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบไหนที่คิดว่ามันออกมาสวย หรือว่าตามที่พอใจ หรือจะไปทำการ Animate ก็ทำได้เหมือนกันนี่นะครับ กดปุ่มนี้แล้วก็สามารถเลือก Animate ไปตามระยะเวลาก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็ นำมาแนะนำกันเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ